วันนี้เราก็จะมาทำขนมจีบให้ทุกคนดูนะคะ ในเครื่องปั่นอันนี้มันเป็นเนื้อหมูผสมกับกุ้งเนาะ ใช้หมูสองส่วน กุ้งหนึ่งส่วนนะ แล้วก็ปรุงรสนิดหน่อยใส่รสดีน้ำมันหอยน้ำมันงาอะไรเงี้ย ตอนแรกอะไม่ได้ใส่น้ำมันงาแล้วรู้สึกว่ามัน มันไม่เหมือนขนมจีบอะ แต่พอใส่น้ำมันงาเข้าไปคือใช่เลย คือกลิ่นความเป็นแบบขนมจีบเริ่มมา แล้วก็ห่อไปเรื่อยๆนะ นี่เราใส่แบบจุกๆเลยนะ ลูกแบบใหญ่บึ้มๆเลย ซึ่งหนึ่งก็นึ่งได้แค่ประมาณนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวเตรียมนึ่ง แล้วก็ที่เหลือก็คือห่อไปเรื่อยๆนะจนหมด จนหมดไส้นะ แป้งไม่หมดช่างมันเดี๋ยวเก็บไว้ทอดกินได้ แต่ว่าไส้นี่ใส่ไปจุกๆแน่นๆเลย เราชอบกินแบบจุกๆนะ หมดแล้วได้เท่านี้เองจริงได้ประมาณยี่สิบกว่าลูกเองนะ นึ่งเสร็จแล้วก็ได้หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ นึ่งให้มันสุกจริงๆนะทุกคน เดี๋ยวหูดับ แล้วก็ตักใส่จานนะคะ น่ากินอะโรยกระเทียมเจียวแบบฉ่ำๆเลยกระเทียมเจียวนี่ก็เจียวเองนะ แบบหอมๆกรอบๆนะ จริงๆตอนกินนะใส่กระเทียมเจียวเพิ่มอีกด้วยนะ เพราะว่าชอบกิน นี่ อันนี้คือวันที่เราทำกินเองนะ เราก็ปรุงน้ำจิ้มแบบนี้นะ ใช้ซีอิ๊วดำหวาน น้ำส้มสายชู น้ำตาลนิดนึง เกลือนิดนึงนะ แล้วก็ เออไม่นัวนะ ก็เลยใส่เป็นซอสมะเขือเทศเข้าไปนะ แล้วก็เติมพริกนิดนึงเพื่อความแซ่บนะ แล้วก็ชิมรสตามชอบนะ ให้มันออกแบบว่าเปรี้ยวหวานอะไรอย่างเงี้ย เค็มนิดๆ เผ็ดหน่อยๆนะ ก็ได้หน้าตาเป็นอย่างนี้นะ น่ากินเนาะ แล้วก็นี่วันที่แฟนเรามาอยู่ด้วยนะ ก็ผัดข้าวผัดแล้วก็ทำขนมจีบมีปอเปี๊ยะเก่าๆทอดนะ
ขนมจีบ ข้าวผัด มิกกี้
Schmeckt super gut.
Super.
Mm.
Das mit Reis schmeckt noch besser.
Hm? Was?
Das mit Reis schmeckt noch besser. Aber nicht so viel, ne?
Viel Knoblauch.
So, ja, so, richtig.
Hm. Zu scharf?
Sausig.
Hm. Oh.
Und wie?
<clears throat> Oh ja.
Oh ja, gut oder nicht gut oder scharf. Oder schmeckt.
Oh ja, das ist würzig und scharf. Hinten. Hinten im Hals. Oh, und auf den Lippen. Überall, wo es berührt. Ui, ui, ui.
เมื่อกี้เราชวนมิกกี้กินพริกน้ำปลาคู่กับข้าวผัดนะ เราบอกว่ากินสิอร่อยนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วนางก็ลองชิมดู แล้วก็เป็นเหมือนที่ทุกคนได้ยินอะ บอกว่าเผ็ดทั้งเผ็ดทั้งเค็มเลย แล้วโดนปากตรงไหนก็แสบตรงนั้น น่าจะไม่ชอบนะ แต่เราว่ามันอร่อยนะ มิกกี้น่าจะเข้าไม่ถึงนะ แล้วตอนนี้ก็คือ ลองชิมขนมจีบครั้งแรกนะ งงกับซอสอยู่
Das ist hier Dings. Was ist denn das?
Hm.
Sojasauce oder was?
Mehrere Sorte.
Ach, mehrere.
Original wurde nicht so, wie ich jetzt gemacht, aber so Richtung.
Weil die Dinger sind sehr gut. Das ist diesmal nur mit Hackfleisch oder was, diese Bällchen?
Mit Garnelen auch.
Oder Teigtaschen. Ach, Garnelen, aber die schmecken diesmal nicht so stark.
Weil Garnelen so wenig. Ich denke,
<clears throat>
einmal Garnelen und zweimal Hackfleisch.
Okay. Hm, hm,
Hört ihr?
hm.
Gut, freue mich.
Schmeckt sehr gut.
นี่ขนมจีบนะ มิกกี้เพิ่งเคยกินครั้งแรก แต่เรารู้สึกว่าไม่อร่อยเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นรสชาติของหมูสับหมูปลาช่อ มันไม่ใช่หมูแบบหมูในขนมจีบมันจะเป็นนิ่มๆหน่อยใช่ปะแบบเหมือนหมู หมูอะไรปะหมูเด้งอะ แต่ก็โอเคใช่ไหมพี่
Hm.
รสชาติขนมจีบ
Hast dich wieder selbst übertroffen. <clears throat> Hm.
ไปเอาเครื่องออกกำลังกายมาไม่เลิศเลยทุกคน คือมันแบบ มันเอาออกจากกันยาก แล้วพอออกจากกันได้มันก็เหมือนแบบมันพังอ่ะ มันหัก อีสายข้างในมันขาด แล้วก็อีตรงที่เป็นน็อตข้างล่างมันก็หาย แต่อันเนี้ยเขารู้แต่เขาไม่บอกเรา แต่มิกกี้ก็ดันพูดว่ามันไม่เป็นไรหรอกอะไรเงี้ย รีบพูดเกิน ถ้าเกิดมิกกี้ยังไม่พูดเราจะบอกว่าเอองั้นก็ต้องลดราคาให้เราหน่อยนะอะไรประมาณนั้น ข้าวผัดกุ้ง บ๊ายบาย